พ.ศ. 2504 ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุม ชาวบ้านต่างมาชุมนุม
สวัสดีจ้าพ่อผู้ใหญ่
สวัสดีจ้าพ่อผู้ใหญ่
เอาสวัสดี สวัสดี ที่ข้าเรียกประชุมกันในวันนี้ก็เพราะว่าอยากจะขอดูพืชผักผลไม้ที่ไปปลูกกันน่ะ เอา เริ่มที่แดงก่อนก็แล้วกัน ไหนมะเขือพวง
ได้เลยพ่อผู้ใหญ่ นี่ไงมะเขือพวง
เออ งั้นต่อไปในดำ ขอดูมะพร้าวน้ำหอมหน่อยสิ
ได้เลยพ่อผู้ใหญ่ นี่ไงน้ำหอม
เออ งั้น ต่อไปในเขียว ขอดูฝรั่งหน่อยสิ
ได้เลยพ่อผู้ใหญ่ นี่ไงฝรั่ง
Hello.
สื่อสารไม่เข้าใจอย่างเงี้ย สงสัยต้องเรียนนิเทศศาสตร์เกษตรลาดกระบังแล้วมั้ง ก้าวทันวิทยาการ สื่อสารถูกต้อง พัฒนาการเกษตรถูกทาง นิเทศศาสตร์เกษตรลาดกระบัง
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง